งดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า จะมองมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่
สุกหรือยัง ยังไม่สุก
เก็บตะวัน
เอาอันนี้50 อันนี้ 50ไป
ที่เคยส่อง
งานไปเรื่อย
สันป่าฝ้าย ถนนคนเดินลำพูนหริภุญชัยค่ะ เชียงใหม่
ครับ เมนูไก่ใต้น้ำนี่คืออะไรครับ
เมนูไก่ใต้น้ำใช่ไหมคะก็เป็นอาหารทางด้านอีสานจะคล้ายๆคั่วไก่ทางภาคเหนือค่ะแต่จะเป็นการนึ่งโดยมีน้ำอยู่ข้างบนเนี่ยค่ะแล้วแต่ว่าจะมีไก่มีหมูมีเครื่องในหมูจะมีซี่โครงค่ะหมูตีนไก่ค่ะแต่วันนี้เอามา3อย่างมีขาหมูไก่เครื่องในค่ะ
ครับ เชิญได้ที่ตลาดนัดหนองบัวนะครับ
ใช่ค่ะ
ปกติขายที่ไหนบ้างครับ
ค่ะถ้าในเชียงใหม่นะคะขายที่ตลาดเจริญเจริญค่ะแล้วก็ถนนคนเดินสันกำแพงถนนคนเดินต้นเปา ที่ลำพูนมีตลาดนัดสันป่าฝ้ายค่ะวันพฤหัสวันอาทิตย์แล้วก็ถนนคนเดินลำพูนแล้วก็สารภีค่ะ แล้วก็ที่นี่หนองบัว
เลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไร้จุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นใจที่ดีต่อกัน คืนนั้นคืนไหนใจแพ้กลัวคืนและวันอันน่ากลัวกลัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี สีวิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหน ใจเพ้อฝันคืนและวันฝันไป ไกลลิบโลก